เจอกันนะครับแมตช์วันที่4เสาร์นี้นะครับ200ตัว นี่จุดที่6แล้วนะ จุดสุดท้าย มามันกันนะครับ นะน้องๆช่วยกันแชร์ด้วยนะ ช่วยกันแชร์ต่อๆกันด้วย เก๋า200ตัววังกระพงนะตุ๊ ปล่อยให้รอบบ่อนะครับ อันนี้จุดสุดท้ายแล้ว
น่าจะล้มถังที่เหลือ ใต้กระบะเลย
ไซส์สวยๆ โลขึ้นถึง2 โลกว่านะครับชุดนี้แมตช์วันเสาร์200ตัว มามันกันนะใครไม่มาถือว่าพลาดนะครับเสาร์นี้